สวัสดีครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิวหม้อทอดไร้น้ำมัน Haier รุ่น เอช เอ เอฟ เค ยี่สิบห้า บี ทู เนี่ยไอ้ยะวันนี้มาเป็นภาษาอังกฤษ คือผมเคยรีวิวไปคลิปแรกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้ก็คือรวบรวมคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์จากที่ถามกันมาใน YouTube แล้วกันเนาะลักษณะการใช้งานอะไรต่างๆยังมีคำถามอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยก็เลยจะมาบอก ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยราคามันก็จะอยู่ที่พันกลางๆประมาณสัก พันห้าพันหกประมาณนั่นแหละครับ ก็คือซื้อได้อะถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันก็จะมีรุ่นที่เล็กกว่านี้นะ แต่ว่าความจุมันอาจจะน้อยกว่า อย่างรุ่นนี้นะครับ Haier รุ่นเนี้ย จะน้ำหนัก สี่จุดสาม กิโลกรัมเนี่ยก็ ก็ใช้ได้อยู่ก็ไม่หนักมากเกินไปนะครับ มั่นคงเวลาวางแล้วโอเคอยู่นะครับกำลังไฟ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ตัวนี้นะ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ แล้วก็สามารถปรับการอุ่นอาหารหรือว่าทำกับข้าวเนี่ยได้หนึ่งชั่วโมง แล้วความร้อนเนี่ยนะครับก็ได้ถึงสองร้อยองศานะ ความจุของหม้อ สองจุดห้า ลิตร นะครับ หม้อทอดไร้น้ำมันหม้ออบลมร้อนนะครับที่จริงมันคือหม้อทอดชื่อมันคือหม้อทอดแต่ว่าเหมาะกับการเอาย่าง ย่างมากกว่านะหรือว่าอุ่นอาหารประเภทกึ่งสุกอย่างนักเก็ตเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยสเต็กเงี้ยได้โอเคเลยใช้งานได้โอเคเลยเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการทำงานของมันนะอ่ะวิธีการทำงานของมันนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งขอเสียบปลั๊ก อ่ะ อ่ะเห็นชัดนะเนาะ ตัวนี้นะครับเวลาเปิดเครื่องเนี่ย เครื่องมันก็จะทำงานไฟมันก็จะออกตรงปุ่มนี้เนาะ นี่นะครับแล้วก็ มันก็จะพัดเอาลมร้อนออกด้านหลังนี้ ด้านหลังเนี่ยควรจะห่างกำแพงผนังเวลาเราทำกับข้าวนะครับก็ควรจะห่างประมาณสักสิบเซน เพื่อให้มันระบายอากาศได้ดีนะ ตัวนี้เนี่ย เวลาที่ความร้อนมันร้อนตามอุณหภูมิที่เรา ตั้งไว้แล้วเนี่ยตัวเนี้ยเวลามันตัดไปก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่า ความร้อนมันได้ที่เลยไงมันก็ตัดนะครับมันจะหายไปสีเขียวเนี่ยนะ เขาจะมีระบบ safety อยู่อย่างหนึ่งคือเวลา ถอดออกอย่างเงี้ย เครื่องมันจะหยุดเลยแต่ว่าเวลามันก็ยังเดินอยู่เพื่อให้เราเนี่ย ได้เอาของมาเขย่า กลับด้านอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อ่ะพอใส่เข้าไปต่อปุ๊บ เครื่องมันก็จะทำงานเหมือนเดิม นะ อันนี้ปิดก่อน อ่า อีกอย่างหนึ่งคือที่ถามกันมาคือ รุ่นนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีตัวล็อกอุ้ยร้อนละแป๊บเดียวเองนะครับ ตัวล็อกใสๆตรงนี้เพื่อป้องกันเรากดปุ่ม ปุ่มตรงนี้คือแยกระหว่าง หม้อกับตะแกรงนะครับอ่ะเราดูก่อน อ่ะผมจะกดตรงนี้นะ เห็นไหมครับมันก็จะแยก ข้างในนี่ก็จะเหมือนกับประมาณแบบคล้ายๆเทฟลอนอะคล้ายๆหม้อหุงข้าวอ่า กระทะ เทฟลอนอะไรอย่างเงี้ยคือทำความสะอาดง่ายควรจะเป็นฟองน้ำนะครับไม่ใช่ฝอยขัดหม้อนะ ทำความสะอาดได้ ส่วนตัวนี้เป็นตะแกรงนะครับ แบบนี้นะครับคล้ายๆเทปวัสดุคล้ายๆเทฟลอนเคลือบเหมือนกันทำความสะอาดง่ายไม่ต้องขัด เยอะเท่าไหร่เลยไม่มีอะไรแบบติด นะครับ เนี่ยอันนี้ง่ายแน่นอนเวลา ล้างเสร็จแล้วมันแห้งเสร็จแล้วก็แค่ยกมาแล้วก็วางประกบ เนี่ยดังแป๊กแล้วก็เลื่อนนี้มา แค่นั้นเองใส่ไปเหมือนเดิม อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการทำความสะอาดขดลวดนะครับ ทำความสะอาดขดลวดเวลาทำกับข้าวไปนานๆ ขดลวดที่อยู่ด้านในนี้นะครับ เนี่ย มันมีคราบมีอะไรอยู่ ก็เลยจะมา แนะนำวิธีการทำความสะอาดมัน อันนี้หลายคนถามว่า แกะได้ไหมแกะมาทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย ผม ไปหาดูแล้วนะในอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่มีใครแกะมาทำความสะอาดหนึ่งคือมันแกะยากครับแล้วเราเป็นพ่อบ้านแม่บ้านธรรมดาเนี่ยไม่ใช่ช่างอะไปแกะผมก็กลัวว่าอาจจะไปโดน อ่า มันมันยากอะนั่นแหละมันมันเยอะเรื่องเรื่องเรื่องมากเหมือนกันนะเวลาแกะเนี่ยนะครับ ไม่แนะนำดีกว่าและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราไปแกะแล้วเกิดพังเสียหายเนี่ย เขาอาจจะไม่รับประกันนะไม่ได้เกิดจากความเสียหายจากโรงงานเนาะนะครับ ก็อาจจะทำให้เสียวารันตีไป เพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุด normal เลยก็คือทำความสะอาด ด้วยมือของเรานี่แหละด้วยผ้า อันนี้ซื้อมานานแล้วนะ แต่มันก็ไม่ค่อยเป็นคราบอะไรเท่าไหร่เลยมันยังดูใหม่ๆอยู่แต่ว่ามันก็มีบ้างนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ถ้าเราจะทำความสะอาดขดลวดในหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องมีเลยคือ หนึ่ง ฟอกกี้นะครับ สอง น้ำเปล่า สาม baking soda หรือ powder baking หรือโซเดียมไบคาร์บอเนตนะฮะมันมีหลายชื่ออะแต่ถ้าพูดคำว่าผงฟูหลายคนจะรู้จักดีมันต้องมีผงฟูเนี่ยมันเป็นวัสดุเจือปนอาหารนะครับอันนี้มีขายทั่วไปตามร้านบิ๊กซีโลตัส มีหมดนะฮะ ตัวนี้ไว้ไว้ใช้ทำความสะอาดคราบต่างๆล้างผักก็ได้นะ หมักเนื้อให้นุ่มก็ได้มันประโยชน์มันมีหลายอย่าง ผมจะใช้กับ น้ำเปล่าเนี่ย สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรหรือหนึ่งแก้วต่อ baking soda หนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะ อีกอย่างหนึ่งคือผ้านะ ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับเราก็คนตัวนี้ให้เข้ากันก่อน อ่ะถ้าคนจนมันละลายหมดแล้วเนี่ยผมว่ามันใสแล้วนะครับก็ใส่ในป๊อกกี้เลย แล้วผมก็จะกลับด้านหม้ออย่างนี้นะอ่า ครับ อันนี้ใช้มานานเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ค่อยจะเป็นคราบเท่าไหร่ก็มองเห็นอยู่ เราก็ฉีด นี่นะครับ ระวังด้วยนะความร้อนนะครับ มันก็จะเป็นคราบขาวๆนิดนึง ก็เช็ดออกให้หมด คือถ้าทำ อาหารอะไรเสร็จแล้วอย่างเงี้ยนะครับเราก็ ไม่ต้องปล่อยให้มัน ติดคราบเกอะกรังเกินไปอ่ะมันก็ควรจะทำความสะอาดบ่อยๆเนาะ ถ้าเห็นว่ามันมีคราบเยอะก็ ทำความสะอาดนะครับ เนี่ยนะฮะก็จะ เป็นคราบบ้าง ผมก็ทำกับข้าวปกตินะแต่ก็ไม่เห็นมันจะ เลอะเทอะตรงไหน <laughs> มันก็ไม่ค่อยเปื้อนนะ สรุปแล้ววิธีทำความสะอาดแบบนี้นะครับพื้นฐานเนี้ยดีที่สุดแล้วนะฮะคือถ้าแกะไปเนี่ย ถอดได้แต่ว่าประกอบไม่เหมือนเดิมก็แย่เหมือนกันนะ นะ ประมาณนี้แหละครับอาศัยทำบ่อยๆแล้วกัน อันนี้ก็เรียบร้อยสำหรับหม้อทอดไร้น้ำมัน Haier นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมพ่อบ้านงานครัวนะครับอะไรก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับมีเคล็ดลับใหม่ๆหรือว่าเมนูใหม่ๆเนี่ยนะครับทำให้เรื่องบ้านเป็นเรื่องง่ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาบอกกันขอบคุณนะครับสวัสดีครับ